สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ
ท่านสวัสดี
วันนี้เราก็จะมาฉลอง 1,000 subscribe นะคะ โอ้เจ้าของงานมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนคนสวย
ค่ะสวยก่อนโอเค
โอ้หิวนะคะ ทานเลยนะคะ ตอนนี้ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาฉลองนะคะ 1,000 subscribe นะคะ
ดีสวย
กับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ท่านเข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับครอบครัวพังสร้อยเพชร family ของเราในวันนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็มาฉลอง 1,000 subscribe นะคะ วันนี้สร้อยเพชรของเรานะคะ ก็แต่งตัวสวยๆเลยนะคะ มาเพื่อที่จะ ฉลอง 1,000 sub นะคะ ก็สวยงามนะคะ เราก็จะเลี้ยงผลไม้น้องนะคะ ฉลอง 1,000 subscribe นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาติดตามนะคะ ช่องพังสร้อยเพชร family ของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราก็มาฉลองนะคะ 1,000 subscribe นะคะ มีผลไม้นะคะ เลี้ยงน้องสร้อยเพชรนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ กับครอบครัวพังสร้อยเพชรของเรานะคะ
ให้
โอ้
ปูชีเหรอ
ทานผลไม้หวานๆนะคะ วันนี้ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ให้การติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ จนมาถึง 1,000 Subscribe ในวันนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้เราก็ได้เลี้ยงผลไม้นะคะ ให้กับน้องสร้อยเพชรด้วยนะคะ โหทานอร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้แต่งตัวสวยนะคะ มาฉลอง 1,000 ซับนะคะ อร่อยไหมสร้อยเพชร
ขอบคุณค่าแล้วขอบคุณค่าก่อนค่าสวยค่าก่อนเลยค่าสวยบนชวน
โอ้ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว โอ
ขอบคุณค่าแล้วบนชวนบนชู
้ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง ทานอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวให้เขาทานไปก่อนนะคะ โอ้อร่อยมากๆเลยนะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มีผลไม้รวมนะคะ มีผักนะคะ มีแตง มีแตงโม มีกล้วย มีฟักทอง มีฟักนะคะ มีอ้อยนะคะ วันนี้ก็บำรุงนะคะบำรุงเจ้าตัวน้อยไปด้วยในตัวเลยนะคะ วันนี้ผลไม้เพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ ให้เจ้าตัวน้อยได้ทานอิ่มนะคะ ได้สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้ฉลอง 1,000 subscribe นะคะ เจ้าตัวน้อยน่าจะดีใจนะคะโอ้คุณแม่จ้ำเอาจ้ำเอาเลยนะคะ วันนี้มีความสุขนะคะ ได้ทานผลไม้นะคะ หลายอย่างเลย ไปบำรุงเจ้าตัวน้อยด้วยนะคะ วันนี้ โอ้ เห็นเขาได้กินแล้วก็มีความสุขนะคะโอ้จับใส่อย่างเดียวเลยนะคะ โอ้ผลไม้นะคะ ทานแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วนะคะ วันนี้เจ้าตัวน้อยดีใจนะคะ ได้ทานผักผลไม้รวมเยอะเลยนะคะ หลายอย่างมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ มีสารอาหารครบถ้วนเลยนะคะ วันนี้ ก็วันนี้นะคะก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝาก เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับครอบครัวของเราต่อด้วยนะคะ ก็ขอให้ยอดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็ฝากช่องพังสร้อยเพชร family ของเราด้วยนะคะ ก็ขอให้มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ 1,000 sub แล้วนะคะ ก็ขอให้มียอดคนติดตามเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องสร้อยเพชรนะคะ กับเจ้าตัวน้อยๆที่กำลังจะลืมตาดูโลกด้วยนะคะแม่ๆจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับครอบครัวพังสร้อยเพชร family ของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เริ่มมันคือ